ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ 10 มีนาคม 2569 ใครมี 7 ข้อนี้ได้เงินสด 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ใครมี 7 ข้อนี้ครับ คุณได้เงินสด 1,000 บาท มาดูกันว่าเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้เงินสด 1,000 บาทตรงนี้โอนเข้าบัญชีธนาคารของคุณครับ ซึ่งบอกเลยง่ายมากๆ เพราะว่าคุณมีตามคลิปนี้ก็รับ 1,000 บาทไปเลยแบบง่ายๆ สบายๆนะครับ โอเค มาเริ่มต้นกันที่ข้อที่ 1 เลยครับ ก็คือหากคุณมีสัญชาติไทย มีอายุ 60 ปีขึ้นไป คุณผ่านง่ายๆ สบายๆ เพราะว่าคนไทยเท่านั้นครับที่จะได้เงินสวัสดิการตรงนี้ แล้วก็อายุต้อง 60 ปี และเป็นผู้สูงอายุถึงจะได้ หากยังไม่ถึง 60 ปีครับ ไม่สามารถได้เงินตรงนี้ได้ นะครับ นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่2นะครับก็คือหลายๆคนเนี่ยสอบถามกันมาเยอะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วสามารถได้เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยสามารถได้ทั้ง 2 อันเลย 2 โครงการได้หรือเปล่าครับดังนั้น มีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ก็สามารถได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้ การมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีผลทำให้ไม่ได้เงินในครั้งนี้ ดังนั้นคุณจะมีบัตรสวัสดิการหรือไม่มีก็สามารถได้เบี้ยผู้สูงอายุได้ มันเป็นเส้นขนานกันครับ คุณสามารถได้ทั้งคู่ ไปด้วยกันได้เลย มันไม่ได้รวมกันว่าได้อันนึงแล้วไม่ได้อีกอันนึงแบบนี้ไม่ใช่ ดังนั้นข้อที่ 2 คนที่มีบัตรสวัสดิการ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการก็ผ่านหมดนะครับ ดังนั้นข้อนี้ผ่านสบายๆข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ที่คุณต้องผ่านครับ คือคุณจะต้องเคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ มาก่อนแล้วครับ แล้วก็ผลการลงทะเบียนคุณต้องผ่านด้วย การที่คุณยังไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย อันเนี้ยก็จะตกรอบ การที่จะไม่ตกรอบก็คือต้องไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุครับ ซึ่งสามารถไปลงทะเบียนได้ง่ายมากๆ หากคุณยังไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ คุณต้องไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้ว แล้วทำให้เรียบร้อย แล้วให้ผลลงทะเบียนมันผ่านด้วยนะครับ โดยคุณสมบัติต่างๆ ที่ผมได้จัดทำอธิบายไว้ครับ ในการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุในปี 2569 นี้ มีหลักเกณฑ์เงื่อนไขอะไรที่ต้องปรับและต้องทำบ้าง เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ท้ายวิดีโอ แล้วคุณสามารถไปดูและไปลงทะเบียนตามเบี้ยผู้สูงอายุได้นะครับ แล้วเมื่อคุณลงทะเบียนเนี่ย ผมต้องทำคลิปนี้นะครับ ล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะว่า เมื่อคุณได้ทำไว้ก่อนล่วงหน้า คุณมีโอกาสได้เงินต่อทันทีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยรีบทำแล้วจะได้รีบได้เงินนะครับดังนั้นใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ ไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยครับ จะได้ไม่พลาดที่จะรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้ครับ นี่คือข้อที่3นะครับ ได้เคยลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ แล้วผลลงทะเบียนเนี่ยเป็นผ่าน ข้อที่4ครับ เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ หากเป็นกลุ่มที่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนครับก็คือในเดือน มกรา69กุมภา69คุณได้เงินมาอย่างต่อเนื่องครับเบี้ยผู้สูงอายุคุณจะได้เงินต่อไป อีกเช่นเดียวกันนะครับในกรณีนี้ หรืออีกประเภทหนึ่งครับคุณอาจจะได้เงินครั้งแรก ในเดือนมีนาคมก็เป็นไปได้ เนื่องจากผลการลงทะเบียนของคุณที่ทำมาอย่างยาวนานที่ดูคลิปผมมาอย่างยาวนานเนี่ยแล้วคุณได้ทำตามมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็จะส่งผลนะครับให้ตรงนี้คุณได้เงิน ครั้งแรกในเดือนนี้นะครับเป็นไปได้ ดังนั้นการที่คุณได้ดูคลิปผมแล้วได้ตรงนี้รู้ล่วงหน้าเนี่ยไปลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ไม่ทำร้ายคุณแน่นอนจะทำให้คุณได้ประโยชน์แล้วได้เงินก่อนใครแน่นอนครับนั้น ข้อที่4เนี่ยเคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนนี้มาก่อนหรือได้เงินครั้งแรกในเดือนนี้จะทำให้คุณได้เงินนะครับนี่คือข้อที่4ครับ ข้อที่5นะครับบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐครับตอนไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุคุณยังจำบัญชีธนาคารนั้นได้ใช่หรือเปล่าถ้าจำได้ครับบัญชีนั้นคุณต้องยังคงเปิดใช้งานในปัจจุบันครับและไม่พอครับคุณต้องมีเงินหมุนเวียนในบัญชีเหล่านั้นอยู่ตลอดครับจะทำให้เงินเนี่ยสามารถเข้าได้ไม่เกิดปัญหาในการที่จะได้รับเงินดังนั้นบัญชีธนาคารของคุณต้องเช็คครับว่ามันเปิดใช้งานไหมในตอนนี้ถ้าเปิดใช้งานเงินคุณเข้าได้แน่นอนครับไม่มีปัญหาในการรับเงินอย่างแน่นอน นะข้อนี้สำคัญมากๆนะครับดังนั้นบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเช็คให้ดีครับตอนนี้เปิดใช้งานหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเงินไม่เข้าเนี่ยจะเป็นปัญหานะครับส่วนถ้าเงินไม่เข้าจริงๆเนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้อยู่นะครับสำหรับคนที่ ได้ ลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุแล้วต่างๆแต่เงินไม่เข้าเนี่ยมีทำคลิปอธิบายเอาไว้นะครับสามารถไปดูในคลิปนั้นได้เดี๋ยวผมใส่ให้ท้ายวิดีโอนะครับ จะได้แก้กันครับทำยังไงให้เงินเข้านะมีสาเหตุหลายๆท่านมาสอบถามกันเยอะนะครับก็ได้จะทำให้แล้วนะครับโอเคอันนี้ก็คือในส่วนของข้อที่5นะครับบัญชีธนาคารที่ให้ไว้ทางภาครัฐเนี่ย มีการ ต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันเพื่อจะพร้อมรับเงินถ้าปิดใช้งานไปเงินจะไม่สามารถเข้าคุณได้นะครับ โอเค ไปต่อครับข้อที่6ครับคนที่จะได้ 1,000 บาทเนี่ยก็คือคนที่อายุ90ปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่ได้ 1,000 บาท เป็นเพราะว่า 1,000 บาททั่วหน้าเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องรอนะณปัจจุบัน แล้ว 1,000 บาทเนี่ยจะได้สำหรับใครก็คือจำนวนเงินที่ได้ครับจะได้ตามอายุครับแล้วได้ตามขั้นบันไดใครที่อายุถึงเกณฑ์ก็คือ90ปีขึ้นไปจะได้ 1,000 บาท แต่ใครยังไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้เงินนะครับได้ครับแต่ไม่ได้ 1,000 บาทเท่านั้นเองแล้วได้เท่าไหร่นะครับก็คือจะได้ตามขั้นบันไดตามเรทดังนี้นะครับ 60-69 ปีได้600 บาทอายุนะอายุ 70-79 ปีได้700 บาทอายุ 80-89 ปีได้800 บาทอายุ90 ปีขึ้นไป ได้ 1,000 บาทครับดังนั้นคนจะได้ 1,000 บาทต้องอายุ90 ปีขึ้นไปนะครับ ผมก็อยากจะให้ปรับเป็น 1,000 ทั่วหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะปรับได้ในวันไหนในปี 69 นี้มีแนวโน้มว่าอาจจะปรับได้นะครับแต่ก็ต้องลองดูกันว่า ใครจะเป็นคนผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับ โอเคสำหรับตัวอย่างการได้รับเงินเนี่ย60 ปีได้600เห็นไหมครับ67 ปีได้600 70 ปีได้778 ปี779 ปี700เพราะยังไม่ถึง80นะ80 ปีได้800ทันทีนะครับ85 800 89เนี่ยได้800นะครับเพราะยังไม่ถึง90นะครับเพราะ90 ปีเห็นไหมถึงจะได้ 1,000 95 ปี 1,100 ปีขึ้นไป 1,000 นะครับจะเป็นไปตามนี้เลยนะครับนี่คือเรทที่คุณจะได้รับ นะครับหากคุณจะได้เรทที่ดีกว่านี้เนี่ย ตอนนี้นะปัจจุบันนี้สูงสุดคือ 1,000 บาทแล้วนี่คือเรทที่ดีที่สุดแล้วนะครับในจำนวนเงินที่ 1,000 บาทตรงนี้นะครับอันนี้คือดีที่สุดแล้ว นะหากจะให้ดีกว่านี้เนี่ยก็มันจะมีโครงการอื่นๆนะครับติดตามกันเอาไว้สามารถไปลงทะเบียนรับโครงการต่างๆได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยหากเป็นผู้สูงอายุแล้วอยู่ในกลุ่มที่เพราะว่าผู้สูงอายุบางท่านนะครับก็พ่วงหลายๆอาการนะครับ ชั่วคราวนะครับ เช่นมีบัตรประจำตัวความพิการเนี้ยก็จะได้เงินเพิ่มนะครับหรือ มีบุตรในเป็นผู้สูงอายุแล้วไม่มีความพิการแต่ยังเขามีแข็งแรงฟิตอยู่ยังมีบุตรได้คุณก็สามารถไปขอเงินเลี้ยงดูบุตรอะไรอย่างนี้ได้นะครับ นะหากมีบัตรสวัสดิการนะมันก็จะขอได้หลายโครงการนะครับโอเค มาข้อที่7ครับต่อไปครับผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันครับแข็งแรงอยู่กับลูกหลาน อยู่ไปอย่างต่อเนื่องไปเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมเห็นนะครับโอ้มีคนแข็งแรงผู้สูงอายุเนี่ยทำงานได้หลายที่เลยทำงานเซเว่นทำงานในที่ต่างๆนะครับมากมาย ซึ่ง อันนี้ก็ ทำงานโรงหนังเนี่ยก็เห็นนะครับ แล้วก็มีที่บริการต่างๆเนี่ยก็มีผู้สูงอายุเข้ามาทำงานเยอะขึ้นนะครับตอนนี้ ผู้รับเบี้ยผู้สูงอายุยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันครับกรณีผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเสียชีวิตลงหากเป็นการเสียชีวิตตั้งแต่วันที่1จนถึงวันกำหนดการจ่ายเงินครับ อันนี้คือกรณีนี้เนี่ยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการจ่ายเงินแก่ผู้สูงอายุ ได้แสดงเจตจำนงเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับให้รับเงินทั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตแล้ว โดยมีพยานรับรองอย่างน้อย2คนนะครับหากไม่ได้เจตจำนงดังกล่าวไว้ให้จ่ายเป็นเงินสดแก่ทายาทโดยธรรมหรือโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารในนามผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุครับ คือตรงนี้เนี่ยก็สามารถ มีการทำเอกสารและลายลักษณ์อักษรบอกเอาไว้นะครับว่าเสียชีวิตให้โอนย้ายไปให้ เงินนะครับเดือนสุดท้ายเนี่ยไปให้ ญาติคนไหนหรือลูกหลานคนไหนก็ได้นะครับตรงนี้ก็ลองดำเนินการติดต่อดูนะครับแล้วก็ถ้าหากมีการเสียชีวิตเนี่ยมีพยานน้อย2คน แล้วก็สามารถทายาทก็สามารถได้รับเงินได้เสียชีวิตที่อายุสมมติ90ปีนะครับก็ได้ 1,000 บาทพอดี90 91เนี่ย90มันต้องได้ 1,000 บาทครั้งแรกก่อนนะมันถึงจะได้ 1,000 บาทต่อเนื่องนะครับคุณต้องเข้าใจ เพราะว่ามันทำบางทีช่วงรอยต่อ 8 9 90 เงี้ยบางทีมันจะยังไม่ปรับทันที นะ ต้องเป็น 90 เคยได้ 1,000 บาทมาก่อนในเดือนก่อนหน้าและในเดือนตรงนี้ ญาติก็จะได้ 1,000 บาทนะครับหรือลูกหลานได้ 1,000 บาท นะครับนี่คือข้อที่7ครับแข็งแรงมีชีวิตอยู่ต่อไปครับ เพื่อรับสวัสดิการของรัฐนะครับแล้วก็อยู่กับลูกหลานนะได้เห็นลูกหลานเติบโตครับต่อไปเรื่อยๆนะโอเคครับ แล้วก็ในเดือนมีนาคมครับก็จะโอนในวันที่10มีนาคม2569ครับเงินเนี่ยโอนเป็นเงินสดเลยเท่ากับในวันที่10มีนาคมคุณจะได้เป็นเงินสดครับคุณสามารถปรับ book bank นะครับ book ธนาคารหรือมีแอปธนาคารก็สามารถเปิดแอปดูเงินเข้าได้เลยเมื่อเข้าแล้วสามารถกดเป็นเงินสดเอาไปใช้ตามที่คุณสะดวกได้เลยครับต้องการจะเอาเงินไปใช้กับอะไรก็สามารถใช้ได้หมดนะครับโอเค สำหรับตรงนี้เนี่ยอยากจะฝากทุกท่านครับใครยังไม่ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุดูได้ท้ายวิดีโอใครที่เงินไม่เข้าเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้าหรือในไหนดูได้ท้ายวิดีโอทำยังไงให้เงินเข้าในเดือนต่อไปหรือในเดือนมีนาคมวันที่10มีนาดูได้ท้ายวิดีโอนะครับผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้หมดนะครับก็ไปดูนะครับโอเคนี่ก็คือมาฝากกับทุกท่านในเวลานี้นะครับขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ